เยอรมันกับที่ออสเตรเลียค่อนข้างเหมือนกันตรงที่แบบว่าเวลาทำงานก็คือทำงานจริงจังนะ
อืมอือหือ
ก็จะแต่ละคนก็เหมือนแบบมีงานของตัวเองแล้วก็แบบตั้งใจทำของตัวเองในที่ทำงานเข้าประชุมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมาคุยแบบเมาท์มอยกันเท่าไหร่ในระหว่างงาน
อืม อือหือ หรอมี หรอไม่มีแบบเดินไปตามโต๊ะแล้วว่าเออเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่น
ไม่ค่อยนะ
มีปะ อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อาจจะแบบว่าถ้าบางคนกลับมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอาจจะแบบเดินไปทัก
อ๋อ
แต่มันจะแบบว่าไม่ได้เป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเดินไปทัก
อ๋อ
เราคุยเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อไม่อยากจะบอกว่าของไทยมันค่อนข้างปกตินิดนึงอะที่แบบว่าเออทักทายว่าแบบเออวันนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อวานดูละครเมื่อวานอันนู้นอันนี้อันนั้นคือในของไทยอะมันจะเป็นเรื่องค่อนข้างปกติมันไม่ปกติในต่างประเทศเหรอ
อืม ถ้าเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่จะแบบหลังเลิกงานมากกว่าหลังเลิกงานจะชวนกันไป
อ๋อ
hang out โดยเฉพาะที่เยอรมันคือเบียร์ถูกกว่าน้ำใช่ไหมเบียร์แบบ40 บาทอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะบอกว่าไป hang out กันบ่อยมากคนก็แบบไปคุยเม้าท์มอยกันหลังเลิกงานแต่ว่าถ้าที่ทำงานคือแบบจริงจังคือจริงจังมากๆจริงๆ
อือหือ